หลังจากช่วงที่แล้วที่ได้ไปตระเวนรับคนงานจนครบทุกคนแล้วนะคะ คราวนี้ก็ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องลงสนามเพื่อเก็บชาจริงๆแล้วล่ะค่ะ ซึ่งทันทีที่สิ้นเสียงนกหวีดนั่นเป็นสัญญาณเพื่อบ่งบอกว่าได้เวลาแล้วที่พวกเขาจะต้องเริ่มภารกิจของเช้าวันนี้ นั่นก็คือการเก็บใบชานั่นเองค่ะ
พอสัญญาณเริ่มนะคะ พี่ๆคนงานแต่ละคนค่ะ ก็เร่งมือเก็บชาทันทีเลยละค่ะ
แต่การเก็บใบชาจะเก็บอย่างไร ส่วนไหนที่ใช้ทำน้ำชาได้บ้าง พี่สุบินคนนี้จะเป็นคนให้คำตอบกับเราค่ะ
พี่สุบินคะ แล้ววิธีในการเก็บใบชาเนี่ยค่ะ มีเทคนิคเคล็ดลับหรือว่าต้องเก็บยังไงไหมคะพี่
ก็ต้องคัดพิถีพิถันแบบเลือกต้นยอดที่มันสมบูรณ์นะครับ
อืมต้องเลือก
ก็ต้องมีหนึ่งยอดกับอีกสองใบ
อ๋อค่ะ
ครับ ถึงจะได้ใบชาที่มีคุณภาพ
อ๋อ อันนี้คือใบชาที่มีคุณภาพ
ครับ
จะต้องมีหนึ่งยอดสองใบ
ตามมาตรฐานครับ ใช่ครับ
มีงอกมาอีกใบหนึ่งเป็นสามใบได้ไหมพี่
ก็ได้แต่ว่าเราเวลาทำแล้วเราต้องมาคัดออกครับจะทำให้เรา
อืม ก็คือไม่ได้แหละ
ใช่จะทำให้เสียเวลาครับผม
อ๋อ
และสาเหตุที่ต้องเลือกเก็บเฉพาะหนึ่งยอดสองใบก็เนื่องมาจากใบชาส่วนนี้จะเต็มไปด้วยสารประกอบโพลิฟีนอลซึ่งเป็นสารสำคัญที่ส่งผลต่อสีกลิ่นและรสชาติที่ดีของชาและเป็นสารที่รวมเอาคุณประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นการต่อต้านอนุมูลอิสระต้านมะเร็งลดคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในเลือดซึ่งหากเป็นใบที่สาม สี่ ห้าหรืออื่นๆที่ไม่ใช่หนึ่งยอดสองใบก็แทบจะไม่มีสารสำคัญใดๆเหลืออยู่เลยดังนั้นพี่สุบินจึงให้ความสำคัญกับขั้นตอนการเก็บใบชามากเป็นพิเศษเพราะถ้าได้ใบชาที่มีคุณภาพก็จะส่งผลต่อการผลิตชาที่ได้คุณภาพดีเช่นเดียวกันค่ะ
แล้วทำไมเราถึงไม่ใช้กรรไกรหรือว่าใช้เครื่องมือในการช่วยตัดใบชาคะพี่
ก็อย่างถ้าใช้เครื่องมันก็จะมีทั้งยอดสี่ห้าหกถ้าใช้มือเราก็สามารถคุมควบคุมคุณภาพได้ครับเหมือนแบบที่อื่นอาจจะใช้เครื่องหรืออะไรมันจะทำให้ใบมันไม่สม่ำเสมอ
ค่ะ อืม อันนี้ถือว่าสองใบใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อันนี้เอาไหม
อันนี้ยังไม่ต้องเอา
ไม่เอาเอาแค่นี้
ครับ
โอเค โอ้ง่ายนิดเดียวเอง
ครับใช่
รับคนงานเพิ่มไหม
รับครับ
<laughs> เก็บได้กิโลละกี่บาท
กิโลหนึ่งก็สิบบาทแล้วช่วงนี้
โอ้กิโลละสิบบาทเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ คือคนงานที่เก็บเก็บอยู่นี้เราจ้าง
ใช่อันนี้เป็นจ้างเป็นเหมา
อืม
ครับ
เก็บได้เท่าไหร่
เขาก็จะได้ได้ได้เท่านั้น
ก็ได้เงินเท่านั้น เอาละ
ค่อยๆเก็บไม่ไม่ไม่ต้องรีบอะ
ไม่ต้องรีบนะอ๋อ
ครับ
โอเค แบบนี้ ทำไมเราถึงต้องพิถีพิถันขนาดนี้คะพี่
ก็ต้องทำให้มันออกมาได้คุณภาพอะครับ
อืม ค่ะ
ต้องใส่ใจตั้งแต่การเด็ดยอดชา
อืม
และเมื่อให้ความสำคัญตั้งแต่ขั้นตอนการเริ่มเด็ดชาขนาดนี้นะคะ ดังนั้นในการเก็บชาของที่นี่จึงถูกควบคุมดูแลเป็นพิเศษโดยผู้ควบคุมคนงานค่ะ
เอารอเราจะเจอเลยเอารอเรามาแทงนี้เออเดี๋ยวนะ
แต่ถ้าใครเก็บเกินหนึ่งยอดสองใบ เก็บใบชาไม่ได้คุณภาพ พี่หัวหน้าคนงานก็จะจัดการด้วยวิธีนี้ค่ะ
对对叫，哎哎哎，这么多对，这呃叫叫人把这，这个个都叫了，
โอ้โห เรียกได้ว่าควบคุมคุณภาพกันชนิดที่ไม่ยอมให้ใบชาที่ไม่ได้มาตรฐานหลุดลอดสายตาไปได้เลยล่ะค่ะ
那么的，怎么的，怎么，呃，那这边呃。
ซึ่งนอกจากจะต้องตรวจดูไม่ให้เก็บเกินหนึ่งยอดสองใบแล้วนะคะ ก็ยังต้องมีการกำหนดระยะเวลาในการเก็บชาเอาไว้เป็นรอบๆ รอบละ สี่สิบห้า นาที เพื่อป้องกันใบชากดทับกันจนช้ำนั่นเองค่ะ ดังนั้นหากครบกำหนดเวลาผู้ควบคุมก็จะต้องส่งสัญญาณกันหน่อยค่ะ
<laughs> โอ้โห เมื่อครบเวลา สี่สิบห้า นาทีนะคะ หัวหน้าคนงานค่ะ เป่านกหวีดนะคะ พี่ๆคนงานเก็บชาแต่ละคนนะคะ ก็รีบวิ่งขึ้นไร่ไปหมดค่ะ เพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะคะ นี่ก็หายไปเกือบหมดแล้วค่ะ โอ้
啊，来来，买药那你不，那不上一个吧，弄啊的。
ดังนั้นนอกจากจะต้องเก็บใบชาให้ได้หนึ่งยอดสองใบแล้ว พี่ๆคนงานก็ต้องเร่งมือเก็บใบชาให้ทันกับเวลาอีกด้วยค่ะ เนื่องจากหากยิ่งเก็บเร็วก็จะยิ่งได้ค่าตอบแทนเพิ่มมากขึ้น ส่วนเจ้าของไร่ชาก็จะได้ปริมาณใบชาตามมาตรฐานมากยิ่งขึ้นไปด้วยค่ะ
หลังจากเก็บใบชาจนครบ สี่สิบห้า นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะพี่ๆคนงานแต่ละคนค่ะ ก็มาเข้าคิวเพื่อต่อแถวรอชั่งน้ำหนักใบชาที่เก็บมาได้ค่ะ โอ้นี่ค่ะ น้องคนนี้นี่ หนักยกไม่ขึ้นเลย เก็บใบชาได้เยอะมากค่ะ นี่เต็มตะกร้าเลยค่ะ โอ้กี่กิโลเนี่ย กี่กิโล
ประมาณแปด
ประมาณแปดกิโล โอ้ นี่
สามโลอ่ะถึงถึงแม่หนูอะ
ถึงไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึง ทำไมเก็บได้น้อยล่ะ ทำไมไม่เก็บเยอะๆ
เยอะเยอะๆนี่อันนี้ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว <laughs> คุณยายคนนี้บอกเก็บได้สามโลเก็บเยอะกว่านี้ไม่ไหวค่ะ
และหลังจากนี้ใบชาทั้งหมดก็จะถูกนำไปชั่ง คัดแยกและตรวจสอบคุณภาพอีกครั้ง ก่อนที่จะถูกส่งเข้าสู่ขั้นตอนกระบวนการผลิตต่อไปนั่นเองค่ะ ซึ่งที่จังหวัดเชียงรายถือได้ว่าเป็นแหล่งปลูกชาจีนมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย ด้วยพื้นที่การปลูกมากถึง หกหมื่น กว่าไร่ และสามารถสร้างผลผลิตชาแห้งได้มากถึงประมาณ สามหมื่นสามพัน ตันเลยล่ะค่ะ แต่นอกจากชาจีนแล้วนะคะ ที่เชียงรายก็ยังเป็นแหล่งของชาอัสสัม ชาป่าที่ขึ้นตามธรรมชาติ ซึ่งจากข้อมูลทราบมาว่าต้องเดินทางต่อไปที่อำเภอวาวี ซึ่งเป็นอำเภอที่มีต้นชาอัสสัมมากที่สุด แต่ชาอัสสัมจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ